There are no words left to speak.
ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และท่านนายกเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ทุกท่าน ท่านรองนายกนะคะสลากกาชาดทางด้านของท่านนายก และสลากกาชาดของเรานะคะในปีนี้ค่ะ สองล้านหกแสนบาทนะคะการกุศลของเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทุกท่านพร้อมไหมคะสอง หนึ่งและตอนนี้ค่ะท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่นะคะได้ทำการนำสลากหย่อนลงบนสลากกาชาดอวกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ จำหน่ายสลากกาชาดการกุศลของเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเจ็ด ส่วนหนึ่งค่ะนำมาที่กล่องนะคะหรือว่าเป็นกล่องอวกาศสลากกาชาดปีค่ะเดี๋ยวทั้งเจ็ดท่านเมื่อสักครู่นะคะยังอยู่กับเราต่อไปเป็นชุดสุดท้ายนะคะสองชั้นนะคะมูลค่า หนึ่งล้านแปดแสนบาทคือรางวัลที่สามนะคะเป็นรถยนต์ Toyota Hilux Revo แพนเรเนอร์จำนวนจากนั้นค่ะรางวัลที่ห้าจะเป็นทองรางวัลที่เจ็ดชุดลำโพงขยายเสียงจำนวนกว่าสิบห้ารางวัลนะคะและรางวัลวันที่หกโทรศัพท์ iPhone สิบห้า พร้อมกับไมโครเวฟค่ะเป็นรางวัลที่เก้าจำนวนสองร้อยรางวัลรวมแล้วจำนวนถึงสามร้อยหกสิบสามรางวัลค่ะสำหรับในงานของเรานะคะเหล่ากาชาดรกันดารแค่ไหนทุกท่านบนเวทีเหล่านี้ละค่ะคือรางวัลด้วยกันนะคะซึ่งรางวัลที่คุณเห็นด้านหน้าบ้านหลังนี้ใช่แล้วค่ะ เป็นและทุกท่านนะคะก็จะได้ลงไปเพื่อที่จะเยี่ยมชมนะคะที่วันนี้ตั้งใจมากๆที่จะมาโชว์ศักยภาพของทุกๆอำเภอให้กับท่านก็จะได้ชมค่ะว่ารางวัลนะคะต่างๆ
ค่ะ สองใบนะคะจับได้เลยค่ะ รายละเอียดอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ประกาศวันที่สิบเจ็ดนะคะ ใช่ค่ะ ต้องจ่ายเงินสด ตรงนี้ก็ได้นะคะ ร้อยค่ะ มีโทรศัพท์ไอโฟนรถยนต์รถ มีรับโอนแล้วนะคะ ไม่เรื่อง รายละเอียดอยู่ด้านหลังนะ